ทิดพันธ์ตาพุธและลุงโตพี่ชายของพ่อมีอาชีพเป็นช่างเลื่อยไม้ที่ต้องเดินทางไปหลายๆพื้นที่แถวแถวจังหวัดที่อยู่ทางภาคเหนือตอนล่างแถบแถบนั้นทั้งสามเป็นที่รู้จักไปทั่วเพราะเคยไปเลื่อยไม้ให้กับชาวบ้านมานานทั้งพ่อและลุงโตเองแกก็เคยทำมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆโน่นแล้วส่วนทิดพันธ์ก็เริ่มมากับพ่อและลุงโตตั้งแต่สมัยเริ่มเป็นวัยรุ่นใหม่ๆสมัยก่อนชาวบ้านจะมีบ้านมีเรือนจะต้องไปหาตัดไม้เอาตามป่ามาสร้างซึ่งสมัย เจ็ดสิบแปดสิบ ปีที่แล้วป่ายังมีอยู่มากมายโดยเฉพาะไม้สักทองก็หาได้ทั่วไปตามป่ามีคนมาติดต่อให้พ่อกับลุงโตไปเลื่อยไม้ให้ครั้งนี้เจ้าของต้องการไม้แผ่นจำนวนมากกว่าที่เคยไปเลื่อยกว่าทุกครั้งเพราะว่าเจ้าของต้องการเรือนไม้หลังใหญ่เพื่อย้ายครอบครัวเข้าไปอยู่ช่วงเกษียณในที่ดินที่ได้ซื้อเอาไว้นอกเมือง หลังคนที่เข้ามาติดต่อพูดคุยกันเข้าใจแล้วก็กลับไป อีกสัปดาห์ต่อมาทิดพันพ่อและลุงโตก็ตามไปด้วยการใช้เกวียนขนสัมภาระทั้งหมดและต้องการใช้เกวียนขนเอาค่าจ้างกลับมาด้วยซึ่งสมัยก่อนก็จะใช้เป็นข้าวเปลือกหรือไม่ก็ผลผลิตจากพืชไร่ที่มีเป็นค่าจ้างแทนเงินทองที่ยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากนักที่หลับที่นอนข้าวสารเกลือน้ำปลาพริกแห้งที่ต้องมีติดไปด้วยทุกครั้งเดินทางข้ามจังหวัดไปถึงสองวันกว่าๆไปถึงเอาก็เกือบเที่ยงของวันที่สามก็เห็นคนงานจำนวนมากกำลังใช้ขวานถากเสาไม้ต้นใหญ่กันอย่างขมักเขม้นเห็นเสาต้นใหญ่จำนวนมากก็รู้ว่าต้องเป็นเรือนหลังใหญ่จริงๆที่นั่นมีช่างเลื่อยท้องถิ่นอีกสามคนรออยู่และจุดหมายที่หัวหน้าคนงานได้ทำเครื่องหมายไว้ที่ต้นไม้ซึ่งเป็นต้นสักทองขนาดใหญ่ถึงสิบต้นด้วยกันที่อยู่กลางป่าลึกเมื่อไปถึงก็รีบพากันเดินทางต่อทันทีเพื่อไม่ให้เสียเวลาด้วยเกวียนของใครของมันเข้าไปในป่าใหญ่ท้ายหมู่บ้านการเทียมเกวียนเข้าไปนั้นยากลำบากสักหน่อยเพราะว่าต้องช่วยกันถากถางป่าที่รกครึ้มเพื่อจะให้เกวียนไปต่อได้อย่างสะดวก และต้องเข้าป่าลึกไปมากเพราะว่าป่าด้านนอกนั้นต้นสักทองถูกชาวบ้านตัดถางไปสร้างเรือนสร้างชานกันเกือบหมดที่เหลือก็เห็นอยู่เพียงแค่ต้นเล็กๆเท่านั้นคงจะไม่เพียงพอจะสร้างเรือนหลังใหญ่ให้ได้สำเร็จสิบต้นขนาดใหญ่ที่ว่าก็คงจะต้องใช้เวลาเลื่อยกันถึงสองเดือนสามเดือนแน่กว่าจะแล้วเสร็จ ข้าวสารก็มีเตรียมกันไปเป็นกระสอบเหมือนทุกครั้งเรื่องอาหารก็หาได้ทั่วไปตามป่าโดยเฉพาะสัตว์ป่าทุกครั้งที่เข้าป่าไปเลื่อยไม้ไม่เคยอดอยาก และลุงโตแกก็พกปืนลูกซองยาวติดไปด้วยทุกครั้งซึ่งช่างเลื่อยท้องถิ่นก็มีเช่นเดียวกันคืนแรกทั้งหมดก็พากันพักระหว่างทางเพราะว่าเข้ามาได้เพียงแค่ครึ่งวันเท่านั้นอาศัยนอนบนเกวียนของใครของมันทำอาหารกินกันเสร็จเรียบร้อยก็พากันนั่งคุยอยู่สักพักให้ข้าวเลี้ยงเม็ดช่างเลื่อยเจ้าถิ่นสามคนพ่อลูกมีตาทองเป็นพ่อและลูกชายคนโตทิดลงและทิดลองอายุอานามกันไล่เลี่ยกันกับทิดพันนั่นแหละตาทองแกบอกว่าในป่ายังมีสัตว์ป่าหากินอยู่อย่างชุกชุม ไม่เว้นแม้แต่เสือที่ทั้งสามเคยเจอมาแล้วหลายครั้งที่เข้ามาเลื่อยไม้ในป่าพอได้ยินคำว่าเสือก็ทำให้ทิดพันธ์พ่อและลุงโตรู้สึกตกใจอยู่เหมือนกันแต่เมื่อเห็นว่าสามพ่อลูกไม่ได้หวั่นวิตกหรือว่ากลัวเสือแม้แต่น้อยก็เลยรู้สึกเบาใจขึ้นมาบ้างเพราะว่าทั้งสามคนคงจะรู้จักวิธีการเอาตัวรอดไม่อย่างนั้นก็คงตายไปแล้วหลายครั้งอย่างที่บอกว่าเคยเจอกับมันมาแล้วหลายครั้งคืนแรกทั้งสามหนุ่มผลัดเปลี่ยนกันอยู่เฝ้ายามปล่อยให้พ่อกับพวกลุงลุงพักผ่อนจนเต็มที่จนถึงรุ่งเช้าก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรผิดปกติเกิดขึ้นหลังจากกินอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยก็รีบเดินทางกันต่อทันทีกว่าจะเข้าไปถึงต้นสักทองที่ถูกกากบากเอาไว้เป็นเครื่องหมายก็เกือบค่ำรีบจัดแจงหาไม้หาฟืนมาก่อไฟเพื่อเตรียมพร้อมป่าลึกและรกครึ้มมากขนาดนั้นไฟจะสามารถป้องกันเสือหรือไม่ก็สัตว์ป่าที่จะเข้ามาทำร้ายได้เป็นอย่างดีลุงโตกับตาทองก็พากันเดินออกสำรวจหาต้นไม้ที่ทำเครื่องหมายไว้ก็พบว่าอยู่ไม่ไกลกันมากนักทั้งสิบต้น ที่พักที่นอนก็ตัดเอาไม้ต้นเล็กๆมามัดเป็นโครงหลังคาบนเกวียนมุงด้วยแฝกที่เตรียมกันมาด้วยเพื่อกันแดดกันฝนเพราะว่าต้องอยู่กันอีกนานไม่สองเดือนก็สามเดือนเข้าไปโน่นน้ำท่าก็ไม่ได้ลำบากมากนักเพราะว่ามีลำคลองอยู่ใกล้ๆห่วงอย่างเดียวก็คือเรื่องของเสือเท่านั้นที่ต้องระวังทั้งวัวที่ล่ามเอาไว้และคนที่อาจจะพลาดท่าแต่สามพ่อลูกกลับไม่ได้แสดงอาการหวั่นไหวอะไร พอฟ้ามืดก็มีกองไฟที่ต้องสุมเอาไว้ให้สว่างตลอดเวลามันสามารถป้องกันสัตว์ป่าและยุงเหลือบแมลงที่เข้ามากัดกินเลือดของวัวได้กินข้าวปลากันเสร็จเรียบร้อยก็แยกย้ายกันพักผ่อนและผลัดเปลี่ยนกันเฝ้ายามผ่านค่ำคืนแรกไปโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทิดพันธ์พ่อและลุงโตก็คิดว่าคงจะไม่มีอะไรน่ากลัวตาทองแกก็บอกว่าไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นตนเองและทิดลงทิดรองลูกชายทั้งสองจะไม่ปล่อยให้เสือเข้ามาใกล้จนเป็นอันตรายกับใครทั้งสิ้น แม้คำพูดของตาทองไม่รู้ว่าจะทำให้มั่นใจได้อย่างไร แต่ก็ไว้ใจทั้งสามพ่อลูกเพราะเป็นเจ้าถิ่น ผ่านไปถึงสิบห้าวันก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาจริงๆแต่ก็ได้ยินเสียงร้องคำรามของเสือดังอยู่ไกลๆแทบทุกคืน แต่ว่ามันไม่เคยเหยียบย่างเข้ามาใกล้แม้แต่ครั้งเดียว ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอย่างที่สามพ่อลูกนั้นบอกเอาไว้จริงๆบางวันพักเที่ยงตาทองกับลุงโตก็จะพากันออกไปล่าหมูป่าบ้างไก่ป่าบ้างมาไว้เป็นเสบียงเช้านั้นหัวหน้าคนงานก็ได้เอาเกวียนสองเล่มเข้าไปกับคนงานอีกสองคนเพื่อจะไปเอาไม้แผ่นที่น่าจะเลื่อยได้แล้วสักจำนวนหนึ่งงานจะได้เดินไปต่อได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าเสาได้เสร็จเรียบร้อยแล้วตกค่ำของวันนั้นหลังกลุ่มช่างเลื่อยกินข้าวกินปลาเสร็จก็นั่งคุยกันพอให้ข้าวเลี้ยงเม็ดก่อนจะแยกย้ายกันไปนอนยังไม่ทันจะหลับ จู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าของสัตว์บางชนิดเหมือนกับวิ่งใกล้เข้ามาทำเอาทิดพันกับพ่อและลุงโตตกใจเพราะเกรงว่าจะเป็นเสือแต่เมื่อเจ้าของฝีเท้านั้นเข้ามาใกล้ก็เห็นว่าเป็นวัวตัวหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นวัวของใครมาจากไหนมาเข้าฝูงกับวัวอีกสี่ตัวที่ได้ผูกเอาไว้พอเข้าฝูงได้มันก็พากันสงบลงคงจะไม่ใช่วัวป่าเพราะว่ามันมีเชือกคล้องคอมาด้วยเมื่อไม่เห็นว่าวัวพากันแตกตื่นตกใจอะไรก็ปล่อยเลยตามเลยเพราะคงจะไม่ใช่ถูกเสือไล่ตามมา จนรุ่งเช้ามันก็ยังวนเวียนอยู่ด้วยกันไม่ไปไหนทุกคนก็ยังคงทำงานกันปกติไม่ได้สนใจอะไรอีก จนเย็นย่ำลงไปอีกวัน กินข้าวกินปลาพักผ่อนโดยที่มีทิศพันธ์กับลุงโตอยู่ยามช่วงหลังเที่ยงคืนไปแล้วประมาณสักตีสองวัวที่ผูกรวมกันเอาไว้ทั้งห้าตัวก็เริ่มดิ้นรนแสดงอาการตกใจส่งเสียงร้องพยายามดิ้นจะหนีอะไรบางอย่างท่ามกลางเสียงจิ้งหรีดแมลงที่ส่งเสียงก็มีเสียงฝีเท้าดังแผ่วเบาใกล้เข้ามาด้วยเหมือนยิ่งทำให้วัวร้องกันดังมากเข้าไปอีกทำให้คนที่นอนอยู่ต้องพากันตื่นออกมาดูจนหมด ตาทองและทิดลง ลุกมาคว้าปืนทั้งสองกระบอกจากทิดพันและลุงโตทิดลองก็รีบโยนฟืนเข้าไปในกองไฟเพื่อให้มันลุกโชนขึ้นและสว่างมากขึ้นกว่าเดิมเหมือนว่าทั้งสามพ่อลูกจะรู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือว่ามีอะไรใกล้เข้ามาจนมีร่างร่างหนึ่งปรากฏขึ้นท่ามกลางความมืดยืนอยู่ไกลๆและหยุดอยู่ตรงนั้นไม่ยอมเดินเข้ามาใกล้ทุกคนก็รู้ว่านั่นเป็นหัวหน้าคนงานก่อนที่จะมีเสียงร้องเรียกให้ไปช่วยลากเอาเกวียนมาให้หน่อยเพราะว่าวัวหนีหายไปหมดแล้วเพราะตั้งใจจะเอาเกวียนมาลากเอาแผ่นไม้กลับไปในขณะที่วัวที่ล่ามอยู่ก็พากันดิ้นรนไม่หยุดตาทองกับทิดลงก็ส่องปลายปืนเหมือนว่าจะยิงหัวหน้าคนงานคนนั้นทำให้หัวหน้าคนงานคนนั้นถึงกับผงะเล็กน้อยลุงโตต้องรีบร้องบอกว่าอย่าทำอะไรบ้าๆแบบนั้นนะนั่นจะจำกันไม่ได้เชียวหรือเป็นหัวหน้าคนงานนะนั่นเสียงตาทองแกบอกว่านั่นมันไม่ใช่หัวหน้าคนงานก็เลยทำให้ทั้งลุงโตทิดพันและพ่อถึงกับงงไม่รู้ว่าตาทองคิดอะไรอยู่จู่ๆสองพ่อลูกก็สับไกปืนระเบิดตูมเสียงดังสนั่นร่างหัวหน้าคนงานกระเด็นหงายหลังออกไปทั้งลุงโตพ่อและทิดพันถึงกับร้องลั่นไม่คิดว่าสองพ่อลูกจะยิงจริงๆแต่ร่างที่กระเด็นหงายและลุกพรวดขึ้นมาใหม่ที่ไม่มีแม้แต่ร่องรอยของรูกระสุนปืนที่ถูกยิงไปเมื่อครู่มันทำให้ทั้งทิดพันพ่อและลุงโตยิ่งตกใจหนักเข้าไปอีกก็เพราะว่าร่างที่มันลุกพรวดขึ้นมานั่นมันเป็นเสือลายพาดกรเสียงตาทองพูดออกมาว่ามันเป็นเสือสมิง ไม่เช่นนั้นมันคงจะเข้ามาหาเราได้ตั้งแต่แรกและวัวก็คงจะไม่แสดงอาการหวาดกลัวแบบนั้นก็เพราะว่าตาทองแกได้หว่านอาคมเอาไว้จนทั่วรอบที่พักตั้งแต่วันแรกที่มาถึงพูดจบตาทองแกก็เดินไปกำเอากระสุนปืนมาบริกรรมพร่ำบ่นอยู่สักครู่หนึ่งก็ส่งให้ทิดลงไปด้วยขณะที่ไอ้ลายพาดกรนั่นมันก็ยังเดินวนไปวนมาร้องคำรามลั่นเพราะว่าเข้ามาไม่ได้ ก่อนจะถูกทิดลงยิงเข้าไปก่อนหนึ่งนัดจนร่างของมันล้มลงและร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดเหมือนมันจะรู้ฤทธิ์กระสุนอาคมของตาทองเข้าแล้วรูกระสุนที่พุ่งเจาะเข้าลำคอเลือดทะลักออกมาไม่หยุดมันลนลานลุกพรวดเตรียมจะกระโจนหนีเอาตัวรอดแต่ก็ยังช้ากว่าตาทองที่แกเดินเข้าไปยิงซ้ำหนึ่งนัดกระสุนพุ่งเข้าไปที่หัวของมันเลือดกระจายจนหน้าของมันทิ่มลงไปกับพื้นมันกระเสือกกระสนหน้าไถไปกับพื้นตาทองแกยัดกระสุนใส่เข้าไปใหม่แล้วก็ยิงซ้ำเข้าไปอีกนัดสุดท้ายร่างไอ้ลายผาดกอนนั่นมันก็สงบลงและตายสนิทเลือดสดๆทะลักออกมาแดงฉานนองพื้นไปหมดยังไม่มีใครถามว่าอะไรเป็นอะไรตาทองแกก็พูดขึ้นมาซะก่อนหัวหน้าคนงานคงจะถูกเสือฆ่าตายไปซะแล้วไม่รู้ว่ามากันกี่คน ทิดพันธ์ทั้งพ่อและลุงโตเพิ่งจะเคยเห็นเสือสมิงเป็นครั้งแรกและไม่เคยคาดคิดว่าจะเจอเสือด้วยซ้ำรุ่งเช้าก็ช่วยกันขนเอาไม้แผ่นใส่เกวียนออกไปจากป่าเพื่อจะย้อนไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นและไปบอกข่าวที่หมู่บ้านด้วยระหว่างทางก็ไปพบเข้ากับเกวียนสองเล่มที่ได้จอดทิ้งเอาไว้และไม่รู้ว่าวัวหายไปไหนหมดเหลือเพียงร่างของคนตายหนึ่งร่างที่จำไม่ได้ว่าเป็นใครที่เหลือไม่รู้ว่าถูกลากไปกินที่ไหนมาถึงหมู่บ้านถึงได้รู้ว่าไปกันสามคนไม่มีใครเอาปืนไปด้วยแม้แต่คนเดียวก็เลยกลายเป็นเหยื่อให้กับเสือไปด้วยความประมาทแท้ๆแต่สุดท้ายแล้วกลุ่มของช่างเลื่อยก็ยังพากันกลับเข้าไปทำงานจนเสร็จเรียบร้อยไม่ต้องหวาดกลัวอะไรอีกเพราะว่ามีสามพ่อลูกอยู่ด้วยโดยที่ทิดพันธ์ทั้งพ่อและลุงโตไม่มีใครรู้มาก่อนเลยว่าตาทองและลูกอีกสองคนจะมีวิชาอาคมติดตัวกันทุกคนถึงว่าไม่มีใครแสดงอาการหวาดกลัวหรือกลัวว่าจะถูกเสือฆ่าตายแม้แต่คนเดียวก่อนเสร็จงานและแยกย้ายกันไปก็ยังได้เรียนรู้เรื่องต่างๆและวิชาอาคมติดตัวกลับไปเพื่อป้องกันตัวบ้างหากว่าต้องเข้าป่าไปเลื่อยไม้และเจอกับเสือเข้าอีก